นี่ตัวนี้เป็น AdBlue นะใส่เข้าไปฝาจะแยกชัดเจนเลยเป็นฝาสีฟ้าโหลดลงมานะขับขี่เร็วสูงเน้นความสปอร์ตความกระฉับกระเฉงนะครับรถก็ถูกสตาร์ทอยู่นะนี่มีขนกระพือกระพือนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยเครื่องยนต์ตัวนี้จะได้เป็นตัวรหัส Panther Bi-Turbo 2.0 ลิตรนะสีรถที่เห็นใช้การ wrap สติกเกอร์นะครับเรียกได้หลายเฉดเลย สวัสดีครับผม TG กอล์ฟ ตะวันนะครับวันนี้อยู่ที่โชว์รูมพระนครเกษตรนวมินทร์ทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยเดี๋ยวก็จะพาดูรถด้านหลังคันนี้เป็นไทเทเนียม 4x2 นะแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับพี่ๆที่เข้ามาลูกค้าที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามช่องของก๊อฟนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับเอาเราไปดูกันในรุ่นนี้ไทเทเนียม 4x2 นะราคาของตัวรถอยู่ที่ 1,747,000 บาทคันนี้มีการตกแต่งปรับเปลี่ยนหลายอย่างสำหรับลูกค้าที่อยากได้สีที่พิเศษโดดเด่นไม่เหมือนใครก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้แบบนี้นะครับอย่างที่เห็นกันก่อนที่จะไปดูในเรื่องของการตกแต่งต่างๆนะครับเดี๋ยวพาดูเรื่องของเครื่องยนต์ในรุ่นของไทเทเนียม 4x2 กันก่อนนะว่าภายในเครื่องยนต์ที่ให้ไปเป็นแบบไหนครับ ที่เปิดฝากระโปรงของ ฟอร์ดตัวใหม่ก็จะอยู่ที่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะฮะเราก็เปิดไปเลยดูกันนะครับสำหรับตัวนี้ นะห้องเครื่องเห็นปุ๊บจะเห็นฝากระโปรงที่เป็นสีขาวเดิม base ของเขานะรถคันนี้ก็เป็นรถสีขาวนั่นเองแล้วก็ทำการ wrap สติกเกอร์เปลี่ยนสีไปนะครับมาดูเครื่องยนต์กันเครื่องยนต์ตัวนี้จะได้เป็นตัวรหัส Panther Bi-Turbo 2.0 ลิตรนะแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรบวกกับรอบ torque นะครับที่เป็น flat torque เริ่มที่ 1,300 รอบถึง 2,300 รอบมีช่วง flat torque ที่กว้างมากถึง 1,000 รอบนะช่วยในเรื่องของการออกตัวนะครับการเร่งแซงต่างๆให้จังหวะกดคันเร่งแล้วนะครับกำลังบิดแรง torque ต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นระบบใหม่นะในเรื่องของตัวพัดลมหน้าเครื่องเนี่ยไม่มีแล้วนะครับพอมันไม่มีพัดลมหน้าเครื่องตัวเครื่องยนต์ก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับโหลดน้อยลงเครื่องยนต์เสียงต่างๆก็เงียบมากขึ้นนะแผ่นซับเสียงตัวใหม่นะครับวัสดุสีดำที่เป็นแบบโฟมแบบนี้ช่วยในการซับเสียงได้ดีมากขึ้นนะครับพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านะเราได้เป็นตัวนี้ปุ๊บก็จะได้ใบพัดที่เป็นขนาดใหญ่การระบายความร้อนต่างๆไม่ต้องอิงจากรอบเครื่องยนต์แล้วนะสมมุติว่าพี่ขับรถมานานๆเลย แล้วมาจอดติดไฟแดงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในรถรุ่นก่อนๆถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ขับมานานๆเครื่องยนต์ร้อนแล้วรถจอดอยู่นิ่งเนี่ยระบบความเย็นในรถนะครับมันก็จะทำความเย็นได้ไม่ดีจะสังเกตว่าแอร์มันจะเริ่มร้อนขึ้นแต่ตัวนี้จะไม่เจอปัญหานั้นเพราะว่ารอบเครื่อง speed ใบพัดเครื่องยนต์ต่างๆนะครับมันใช้เป็นไฟฟ้าในการควบคุมการ speed ของพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าตัวนี้นะครับจะระบายความร้อนได้นิ่งและเสถียรทุกย่านความเร็วไม่ว่าพี่จะจอดไม่ว่าพี่จะขับช้ารถติดหรืออะไรก็แล้วแต่ตัวนี้จะทำการระบายความร้อนได้ดีระบบการปรับความเย็นในรถหรือเรื่องของแอร์นะครับจะทำงานได้สมบูรณ์ตลอดเวลา รวมทั้งตรงนี้มีสาเหตุด้วย เพราะว่าห้องเครื่องเนี่ยเราแยกเป็นซ้ายและขวาอย่างชัดเจน ฝั่งขวานี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำความเย็นนะครับท่อเย็นระบบแอร์ได้อยู่ฝั่งนี้นะฝั่งซ้ายก็จะเป็นเรื่องของที่เกิดความร้อนต่างๆนะเรื่องของหม้อน้ำนะครับเรื่องของเทอร์โบ2ลูกต่างๆ ที่เกิดความร้อนเนี่ยเขาจะแยกโซนกันทำให้ความร้อนมันไม่ไปกวนระบบทำความเย็นของตัวรถนั่นเองนะครับฟอร์ดได้ทำการแบ่งแยกโซนของเครื่องยนต์มาให้ชัดเจน รวมถึงจุดเติมของเหลวก็ได้ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะครับทำให้ออกต่างจังหวัดแล้วเปิดฝากระโปรงมองฝั่งซ้ายไป ทีเดียวก็รู้เลยว่ามีจุดไหนที่เป็นผิดปกติหรือเปล่านะครับก่อนออกเดินทางตรวจเช็คต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้น แบตเตอรี่ก็ให้เป็นตัวท็อปไปนะเป็นตัว AGM แบตเตอรี่นะครับนี่คือชนิดของเขาไม่ใช่ยี่ห้อนะ AGM แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดณปัจจุบันใส่ในรถซูเปอร์คาร์นะครับไฮเปอร์คาร์ต่างๆ แบตตัวนี้หมดรถไฟฟ้าแบรนด์ท็อปรถหลายล้านคือ AGM แบตเตอรี่ข้อดีของเขาเลยคือจ่ายไฟได้นิ่งได้เสถียรที่สุดนะครับการซีลต่างๆ ในตัวแบตเตอรี่เป็นแบตที่รองรับการออฟโรดเลย คือไม่ว่าเราจะตะแคงซ้ายตะแคงขวาหรือเราจะคว่ำแบตน้ำกรดน้ำกลั่นต่างๆ จะไม่หลุดรั่วไหลมาในช่องต่างๆ ที่ถูกกำหนดไว้นะครับทำให้การใช้งานน่ะยังคงดี แล้วก็มีมาตรฐานตลอดเวลาบวกกับกำลังแอมป์แล้วก็กำลัง CCA ที่ Ford ให้มา 80 แอมป์ 800 CCA เพียงพอต่อการใช้งานกับระบบไฟและระบบสตาร์ทต่างๆนะครับที่รองรับกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ในการสั่งสตาร์ทระยะไกลเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 10 speed ที่ให้มาเป็นแบบ Active Select นะครับคือมันจะไม่ได้วิ่ง 1 2 3 4 5 ไปถึง 10นะมันจะเปลี่ยนตาม speed ได้คือเป็นแบบก้าวกระโดด มันอาจจะออกตัวที่ 1 ที่ 2 นะครับ วิ่งไปเกียร์ 3 ความเร็วตอนนี้ได้ มันอาจจะกระโดดไปเป็น 5 ไปเป็น 7 แล้วจบด้วย 10 เลยก็ได้ทำให้รอยต่อของเกียร์ในรุ่นใหม่นะครับ เรียบลื่นมากขึ้น การขับขี่ที่smooth มากยิ่งขึ้นกับระบบเกียร์ที่ทำมาใหม่ Active Select ครับ นี่คือห้องเครื่องของเขา เดี๋ยวต่อไปเขาจะพาดูในเรื่องของการตกแต่งของตัวรถกันนะ ว่าเราทำอะไรกับรถคันนี้กันไปบ้างครับ อ่ะมาถึงด้านหน้าตัวรถกันก่อน สีรถที่เห็นใช้การ wrap สติกเกอร์นะครับ เรียกได้หลายเฉดเลย จะเรียกว่าสีแดงเชอรี่ก็ได้นะครับ ถ้าจะเอาภาษาอังกฤษหน่อยออกสีเหมือนไวน์แล้วก็เรียกว่าสีเบอร์กันดีนั่นเองนะสำหรับตัวนี้นะครับสติกเกอร์เป็นเฉดที่ออก matte ออกด้าน แล้วก็มีเลื่อมมีความเงาหน่อยให้มิติที่สวยงามนะ เวลาโดนแสงโดนแดดต่างๆนะครับ ตัวรถจะเลื่อมสวยมากๆนะครับกับเฉดสีตัวนี้นะ ส่วนกระจังหน้าก็เปลี่ยนนะที่เห็นนี่ไม่ใช่กระจังหน้าเดิมของเขานะครับเป็นกระจังหน้าในรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเราก็เอามาใส่มันก็จะได้จุดตำแหน่งที่ติดกล้อง 360 ตรงรุ่นได้กระจังหน้าที่เป็นสีดำแบบ piano black บวกกับโลโก้ด้านหน้าที่เป็นสีชานะครับสี ebony พื้นที่เป็นสีดำแบบนี้นี่คือกระจังหน้าของรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจที่ถอดมาใส่ในรุ่นนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ในส่วนของไฟหน้านะตัวนี้พี่จะได้ไฟหน้าที่เป็น LED นะครับมี Daytime Running Light ครบหมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของระบบเปิดปิดไฟออโต้มีให้ระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติมีให้นะครับ auto high beam ตัวนี้ก็ถูกติดตั้งอยู่ในเซตนี้ แล้วก็ที่เห็นดำๆตัวนี้ก็ใส่เรื่องของครอบไฟหน้าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเป็นสีดำเงาเพื่อให้เข้ากับเซตกระจังหน้าที่มีการเปลี่ยนนะฮะทุกอย่างเปลี่ยนตกแต่งเนี่ยต้องให้มันเข้าเซตกันไม่ใช่เอาอะไรมาใส่ match กันก็ได้นะมันจะรถมันจะดูไม่ดีนั่นเองนะ ส่วนของตัวด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกของรุ่นนี้พี่จะได้ไฟตัดหมอกที่เป็น LED แต่ที่พิเศษกว่าใน ฟอร์ดที่ให้มาก็ในเรื่องของระบบเปิดปิดไฟตัดหมอกอัตโนมัติแบบตามวงเลี้ยวนั่นเอง เวลาพี่เลี้ยวขวานะครับลูกค้าเลี้ยวขวาเนี่ยไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดขึ้นมานะช่วยอะไรนะครับช่วยให้แสงหรือทัศนวิสัยในมุมต่ำนะครับเพิ่มมีความชัดเจนมากขึ้นออกต่างจังหวัดต่างๆทางมืดเลี้ยวเข้าโค้งต่างๆเห็นอุปสรรคหรือว่าเห็นช่องทางพื้นถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับฟอร์ดใส่ระบบตัวนี้มาในรถฟอร์ดทุกคันที่มีไฟตัดหมอกเลยอันนี้คือความพิเศษของเขานะครับส่วนคานกันชนด้านล่างตัวนี้ก็ทำสีนะปกติเป็นสีบรอนซ์นะครับทำสีเป็นสีดำเงามาเหมือนกันแล้วก็จุดตรงนี้ที่เห็นกล่องนี้เป็นกล่องเรดาร์นะครับที่ใช้ทำงานในเรื่องของ Adaptive Cruise Control เตือนกันชนด้านหน้าช่วยเบรกด้านหน้าทำงานคู่กับเซ็นเซอร์และกล้องหน้ารถนะครับตรวจจับคนเดินถนนนะครับรักษารถให้อยู่ในเลน auto centering นะครับควบคุมรถให้อยู่ตรงกลางเลนต่างๆเรื่องของ lane keep ก็อยู่ในกล่องตัวนี้ทำงานคู่กับเรดาร์แล้วก็กล้องหน้ารถนะนี่คือใส่มาให้หมด Adaptive Cruise Control ก็ทำงานถึงจุดหยุดนิ่งคือเรียกเป็นระบบ Stop and Go นั่นเองนะครับฟังก์ชันตัวนี้ให้มาครบทั้งหมดนี่คือด้านหน้าที่ตกแต่งเข้าไปแล้วก็มีการอัปเกรดในเรื่องของช่วงล่างแล้วก็ล้อด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันตัวล้อนะครับเราก็ wrap สติกเกอร์เก็บนะตัวนี้นะครับ wrap สติกเกอร์เก็บเป็นสีดำเงาเข้าไปบวกกับตัวล้อก็มีการเปลี่ยนใช้เป็นล้อเวกนะครับเป็นสีดำเงาใส่กับตัวยางใช้เป็นยางมิชลินเลยนะครับตัวนี้มิชลิน Primacy นะครับ SUV Plus เป็นยาง SUV ตัวท็อปของตัวมิชลินเบอร์ยางที่ใช้เนี่ยเป็น 26550 R20 รองรับการขับขี่ในถนนออนโรดที่มีความเร็วสูงนะให้การยึดเกาะที่ดีเยี่ยมนะครับให้ความนุ่มนวลแล้วก็เสียงที่รบกวนเข้ามาในห้องโดยสารถือว่าน้อยมากๆเป็นยางตัวท็อปใน SUV เลยนะครับเส้นหนึ่งเป็นหมื่นๆนะสำหรับเซตตัวนี้นะครับเฉพาะยางนะแล้วก็ช่วงล่างนะครับตัวนี้เน้นโหลดลงมานะขับขี่เร็วสูงเน้นความสปอร์ตความกระฉับกระเฉงนะครับใช้ชุดโหลดของ Pro Fender เข้าไปโหลดลงมา2นิ้วนะครับเป็น Pro Fender OEM 2.5 นั้นในชุดโหลดคือเปลี่ยนหมดนะโช้ค4ต้นนะในโช้คก็จะมีเรื่องของ sub tank แยกออกมานะครับสีแดงๆเนี่ยปรับนุ่มปรับแข็งได้อีก8ระดับไอตัว sub tank นี้ก็จะช่วยในเรื่องของระบายความร้อนของตัวน้ำมันโช้คที่เกิดจากการใช้งานที่การกระแทกต่างๆนะครับก็ช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีโช้คทำงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเปลี่ยนในเรื่องของตัว sway bar นะครับตัวลูกหมากกันโคลงนะ strut นะฮะปรับระยะตัวสปริงต่างๆคือเปลี่ยนหมดนะให้เข้าเซตและขับ performance ต่างๆเนี่ยดีกว่ารถเดิมๆที่มาจากโรงงานในการอัปเกรดนะครับงั้นจุดประสงค์ในการอัปเกรดเนี่ยมีแน่นอนแต่งเซตนี้ใส่ชุดโช้คเข้าไปขับขี่ดีขึ้นขับขี่ความเร็วสูงได้นิ่งมากขึ้นนะครับเปลี่ยนรถ เปลี่ยนรถเปลี่ยนเลนนะครับที่ความเร็วสูงแล้วรถไม่โยนไม่ย้วยนะครับดูดแล้วมันอยู่หนึบไปเลยงั้นสายซิ่งนะสายมุดนะชอบทรงแบบนี้แน่นอนกับ performance ที่เพิ่มมากขึ้นครับนี่คือช่วงล่างที่มีการทำเข้าไปในรถคันนี้ครับมาถึงงานเก็บรายละเอียดอื่นๆนะในรุ่นไทเทเนียมปกติกระจกเนี่ยจะเป็นโครเมียมตัวนี้ก็ wrap เก็บสีดำเงาเข้าไปส่วนตัวครึ่งรถนะครับทำทรงแพนด้าตัวนี้เก็บสีดำด้านนะเก็บสีดำด้านแล้วก็ wrap ตัวราวหลังคาเป็นสีดำเงารวมถึงรางขอบกระจกด้วยที่เป็นโครเมียมนะครับถูก wrap เก็บเป็นสีดำเงาทั้งหมดมือเปิดก็เช่นกันปกติตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับ wrap สติกเกอร์เก็บเลยเป็นสีดำเงาทั้งหมดก็จะได้เฉดสีแบบนี้นะครับเบอร์กันดีนตัดด้วยสีดำด้านนะแล้วก็ด้านหลังของเขาก็มีการทำชุดไฟเพิ่มนะครับไม่ได้เปลี่ยนโคมไฟนะแต่เพิ่มออปชั่นในเรื่องของตัวไฟด้านท้ายเข้าไปก็จะเป็นเซตตัวนี้นะครับตัวคาดท้ายนะ Porsche Design นะครับแล้วก็ตัว Everest ที่มีไฟพร้อมกับตัวคาดท้ายที่เป็น Signature LED ของตัวรถเดี๋ยวก็สตาร์ทแล้วก็ run ระบบไฟด้านหลังให้ดูนะครับว่ามันจะมีไฟแบบไหนบ้างครับ ตัวนี้ไฟหรี่นะครับระบบไฟหรี่ติดมันก็จะติดแบบนี้ส่วนเวลาก็เหยียบเบรกนะครับตัวคำว่า Everest ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแต่ถ้าเวลาใส่เป็นเกียร์ถอยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแต่ว่าก็ต้องปล่อยเท้าออกมานะครับตอนนี้ไม่ได้ปล่อยเท้าออกมามันต้องปล่อยเท้าจากเบรกด้วยมันถึงไฟมันถึงจะเปลี่ยนเป็นตัวสีขาวให้นี่คือระบบไฟคาดท้ายที่เพิ่มเข้ามานะคาดท้าย Everest มีไฟเบรกเป็นสีแดงนะครับไฟถอยเป็นสีขาวแล้วก็คาดท้ายไฟหรี่แบบ Porsche Design ก็ถูกติดตั้งเข้ามา รวมทั้งชุดครอบของตัวไฟท้ายก็เป็นชุดครอบแบบดำด้านนะครับทำให้ท้ายของรถคันนี้ Everest Titanium มีความโดดเด่นแล้วก็มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะในส่วนของฝาท้ายตัวรถเป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะตัวนี้นะครับได้ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดผ่านตัวสวิตช์หลังรถควบคุมผ่านรีโมทของตัวรถนะครับบวกกับมีปุ่มเปิดปิดที่ฝั่งคนขับใต้พวงมาลัยนะครับจะมีสวิตช์เปิดปิดเรื่องของ ฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมเข้ามา มาถึงภายในนะครับตรงนี้พื้นที่สัมภาระนะอันนี้เอาให้ดูกันเดี๋ยวจะว่าเป็น SUV 7 ที่นั่งที่มีการใช้งานที่อเนกประสงค์นะรองรับการขนสัมภาระเยอะๆได้แบบสบายที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่คือช่วงล่างของเดิมของตัวรถนะต่างๆนะครับถูกใส่เข้าไปในรถคันนี้หมดเลยเรียกว่าขนได้เต็มๆอเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลายนะครับบวกกับคันนี้เป็น Euro 5นะครับ Euro 5มันดียังไงนะครับเปลี่ยนเป็น Euro 5แล้วค่าไอเสียต่างๆเนี่ยมันน้อยลงนะครับและที่สำคัญเลยรถดีเซลปกติเวลาสตาร์ทกลิ่นแบบขโมงนะครับไปจอดตรงไหนก็รบกวนชาวบ้านเขาในเรื่องของกลิ่นดีเซลนะครับพอเป็น Euro 5ใช้ตัว AdBlue เข้าไปแล้วเนี่ยกลิ่นตรงนี้หมดปัญหาไปเลยนะช่วยอย่างที่มีบ้านนะจอดอยู่ในลานจอดรถนะครับเราอยากสตาร์ทก่อนเปิดแอร์ก่อนเราสามารถสตาร์ทในบ้านได้เลยกลิ่นไม่เข้าไปในบ้านนะครับจะไปทำนู่นทำนี่นะทำกับข้าวให้ลูกก่อนโดยที่สตาร์ทรถเอาไว้ ก็ไม่กลัวในเรื่องของกลิ่นนะครับเพราะว่าเด็กๆบางคนก็แพ้กลิ่นตัวนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะกินข้าวได้นะอย่างลูกก็เป็นต้นนะเจอกลิ่นอะไรกินไม่ได้เลยแต่พอเป็นคันนี้ Euro 5นะครับหมดปัญหาตรงนั้นเข้าไปเพราะว่ามีเรื่องของสารเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดของ AdBlue เข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งไอตัว AdBlue พี่ๆไม่ต้องกังวลเพราะว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายมันถูกมากนะครับลิตรละ80 ตังค์ไอลิตรละ80 บาทนะครับ1ลิตรเนี่ยเติมไปแล้วเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 1,000 กิโลงั้นเฉลี่ยแล้วค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะกิโลละ8 สตางค์เท่านั้นเองนะครับแล้วสารเพิ่มประสิทธิภาพนะในตัวรถของ Euro 5เนี่ย นะครับ1ถังเนี่ยเติมได้ 18 ลิตรนะครับที่เขาแบ่งช่องไว้ชัดเจนอยู่ที่ฝาถังน้ำมันตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เป็น AdBlue นะใส่เข้าไปฝาจะแยกชัดเจนเลยเป็นฝาสีฟ้านะแบบนี้งั้นไม่ต้องกลัวว่าจะเติมผิดเติมถูกไหมเด็กปั๊มจิ้มเข้าไปได้ไหมมันจิ้มไม่ได้นะครับฝามันคนละขนาดทุกอย่างมันชัดเจนหมดนะครับเรื่องของน้ำมันก็ใช้เป็นดีเซลนะได้ทุกประเภทเลยนะครับขอให้เป็นดีเซลสาร AdBlue เติมที่ไหนไม่ต้องกังวลนะครับสามารถเข้าเติมที่ศูนย์ฟอร์ดได้ทั่วประเทศไทยนะครับหรืออยากเติมซื้อข้างนอกมันก็จะมีเบอร์ของสาร AdBlue อยู่นะครับตัวนี้เดี๋ยว พี่เข้าไปถามที่ศูนย์บริการได้เลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถเป็น Euro 5เข้าไปนะครับเอาเบอร์ตัวนั้นมาก็สามารถซื้อด้านนอกและพกติดไว้เติมก็ได้หรือจะซื้อจากศูนย์บริการเลยก็ได้นะครับเป็นแกลลอน10 ลิตรก็จะมีตัวเติมให้พร้อมนะครับสามารถเติมได้เองง่ายๆนะครับเวลาเราเทเติมไปแล้วนะถ้ามันเต็มนะครับตัวสาร AdBlue มันจะไม่ไหลเติมเข้าไปจะมีระบบสูญญากาศในการล็อกน้ำยาอยู่นะครับพอเราเทแล้วน้ำยาไม่ไหลเพิ่มก็แสดงว่าตัวถังเติม AdBlue นั้นมันเต็มแล้วเราก็ดึงออกมานะครับแล้วก็หมุนกลับเข้าที่แค่นั้นเองนะครับสามารถทำได้ง่ายๆกับทุกคนผู้หญิงก็สามารถเติมได้นะครับสำหรับสาร AdBlue เพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้ครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเปลี่ยนโหมดเมื่อกี้กล่องใหญ่ๆที่อยู่ในรถก็คือท่อตัวนี้นั่นเองนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นท่อ JTC ปลายเดี่ยวนะครับตัวปลายเป็นไทเทเนียมนะสีตัวนี้แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ รถก็ถูกสตาร์ทอยู่นะนี่มีขนกระพือกระพือนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยนะปกติรุ่นตัวก่อนที่เป็น Euro 4สตาร์ทแล้วก็นั่งรีวิวตรงนี้ไม่ได้นะครับเหม็นจนเวียนหัวตอนนี้สตาร์ทมาสักพักแล้วนะประมาณ 5-6 นาทีแล้วกลิ่นไม่มีแน่นอนอันนี้ confirm เรื่องของกลิ่นในการใช้งานไปรับลูกที่โรงเรียนก็สามารถสตาร์ทรถรอรับลูกได้เลยโดยที่ไม่กวนคนอื่นที่อยู่ด้านนอกครับ ภายในตัวรถของรุ่นไทเทเนียมจะได้เป็นโทนดำทั้งคันนะผ้าหลังคาเป็นสีดำหมดเบาะคนขับก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยก็ได้นะ8ทิศทางนะครับแล้วก็ภายในเป็นแบบพรีเมียมวัสดุเป็น soft touch หนังเป็นหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีดำพวงมาลัย power ไฟฟ้าปรับ4ทิศทางนะระบบสตาร์ททุกอย่างใช้ไฟฟ้าควบคุมทั้งหมดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ 12 นิ้วนะมองเห็นสีสันชัดเจนนะครับหน้าจอกลาง 12.4 นิ้ว Sync 4A ตัวใหม่รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะระบบแอร์เป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะครับปรับอุณหภูมิอัตโนมัติรวมถึงแยกโซนความเย็นซ้ายขวาได้และจุดชาร์จ wireless charge Type C Type A มีครบตัวเกียร์ 10 speed มีโหมดตัว M มาให้ใช้นะครับ ปรับแบบ manual ได้เบรกมือไฟฟ้าโหมดการขับขี่ 6 โหมด เรื่องของ traction control เปิดปิดทุกอย่างนะครับ มีให้ idling stop auto start stop ถูกติดตั้งมาให้คันนี้ airbag อีก 7 ลูก กล้องมองหลังนะแบบตัดแสงออโต้เรียกว่าทุกอย่างที่ควรจะมีในรถที่เป็นพรีเมียม ความทันสมัยที่ใส่ให้เข้าไปเรียกว่าเต็มคันแน่นอนกับ Everest Titanium 4x2 ครับ จบไปอีกหนึ่งคันนะกับตัวนี้ Titanium 4x2 นะ wrap burgundy นะครับตัดด้วยตัวดำด้านแล้วก็เก็บช่วงล่างด้วย Profender กับล้อ 20 นิ้วคันนี้นะ พี่ๆที่สนใจอยากออกรถนะ แต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนก็ได้นะครับโทรเข้ามาปรึกษาหากอล์ฟได้เลยเบอร์ 0986536464 ครับ ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Are you ready?